สวัสดีครับผมสวัสดีครับ FC แฟนช่องพารวย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทุกท่านนะครับ วันนี้ก็วันที่แล้วพรุ่งนี้14หวยลาวออกอีกนะฮะอ่านหวยไทยกันก่อนนะ FC แจ้งมาว่า เอาคลิปแม่นๆให้หน่อยปู่เยี่ยมนะให้มันแม่นทุกคลิปจะว่ายังไงนะ มันก็เข้าของมันอยู่นะแต่ขึ้นอยู่กับว่า FC จะได้ชมคลิปไหนเท่านั้นเอง บางคลิปก็ไม่ชมเลื่อนผ่านอย่างเงี้ย คลิปที่ให้เนี่ย บางคนก็ดูไม่จบนะบางคนก็เลื่อนหา ตัวเลขว่าปู่ให้ตัวไหนแค่นั้น บางคนก็ต้องติดตามทุกช็อตนะเพราะว่าจะต้องทำสูตรให้เป็น เรียนรู้สูตรพอได้สูตรแล้วก็จะได้เลขออกมาเลยว่า สูตรนี้เป็นไงมายังไงไปยังไงนะ นั่นเห็นไหมมันต่างกันนะ พอเป็นปู่อีหยังนะเพราะเรามันต่างกัน ความแตกต่างทำให้เราไม่สามารถจับประเด็นได้ว่า ตัวเลขอยู่แบบไหน ปู่เยี่ยมถึงพูดเรารู้ดีกว่าคนอื่นรู้นะ เพราะว่าถ้าเราไม่รู้เราก็ไปถามคนอื่นอยู่ดีนะแต่ถ้าเรารู้แล้วไม่ต้องไปถามใครนะ เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วก็ต้องถามตัวเองนะ ฉะนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างนะเพ่งเล็งเข้าไปที่จิตตัวเองฝ่ายเดียวนะ จะได้ทั้งความรู้จะได้ทั้งการแก้ไขเปลี่ยนแปลงอยู่ในตัวเองเสร็จสับนะ ไปมัวเพ่งจิตคนอื่น ไม่ได้ผลไม่ได้เรื่องนะการแก้ไขเปลี่ยนแปลงก็ทำไม่ได้นะ ไปหอบฟืนหอบไฟ ไปใส่จิตคนอื่นไม่ได้นะ ต้องหอบมาที่ตัวเองนะเรารู้ไม่หมดเรารู้จุดนี้เรารู้น้อยรู้มาก รู้ไม่ควบคุมรู้ไม่ทัดเทียม เราสามารถแก้ไขนะในจุดที่เราบกพร่องได้อ่ะ ไม่พูดมากตามชมเลยครับผมเลขมหาง่ายนะสูตรนี้มหาง่ายแบบยืนมหาง่ายแบบยืนก็เป็นสูตรอีกสูตรหนึ่งนะ ที่ เราไม่ถนัดในสูตรนั่ง เราก็สูตรยืนนะเอา ก่อนจะดูสูตรยืนมาฟังคำเตือนกันก่อนนะครับผม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเท่านั้นนะจัดทำเพื่อการบันเทิงเท่านั้นนะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลนะไม่สนับสนุน สิ่งที่ผิดกฎหมายแต่อย่างใดนะครับผม เราก็มาดูว่า เราจะให้ สูตรมหาง่ายแบบยืนแบบไหนนะเราก็มาชมกันนะครับผม หยิบออกไปได้นะ3 นาทีแล้วนะ ไม่เป็นไรนะ เราทำเร็วอยู่แล้ว เร็วปานสายฟ้านะ อยากจับสูตรตัวเลขก็ต้องจับเลขวิ่งก่อนนะฮะเอาเลขล่างมาทำเลขวิ่งได้นะนี่เอาศูนย์มาทำนะ ศูนย์เดินไปเลย0 1 2 3นะ มาหนึ่งตัวแน่นอนนะมันออก05เห็นไหมเข้า0 2บวก3หลักหน่วยบนนะเป็น5นะ5 6 7 8เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเข้าไหม เข้าเลขวิ่งนะ เมื่อเราจับเลขวิ่ง2ประเด็นได้แล้วนะ เราก็มาทำโครงสร้างสูตรนะเอาหลัก2มาทำนะครับผม2มาเลย2หน่วยบนนะ เขียนลงมา3ตัวนะครับผม2 3 4ขีดเส้นนะ5 6 7ขีดเส้นนะ8 9 0นะครับผม มาขีดอีกนะเขียนต่ออีกนะ จะใช้สีแดงเขียนนะ ให้มันแตกต่างกันนะ8 9 0 1 2 3นะครับผม4 5 6 7 8 9เรามาดูนะเลขวิ่ง5 6 7เอาตรงนี้นะนี่5 6 7นี่ตรงนี้5 6 7 5 6 7เป็นเลขวิ่งนะ กาไว้เลย ทางนี้4 5 6นะเราเอาเลขตรงกลางนี่เป็นเลขวิ่งนะ4 5 6เอาตรงกลางเป็นเลขวิ่งนะได้ตรงนี้ได้6นะ ตรงนี้ได้5นะ เลข5นะขีดเส้น จับใส่890นะฝั่งนี้ เลข6ตัวนี้จับขึ้นไปใส่1 2 3นะ ได้เลขตัวไหนครับผม เขียนให้ดูหน่อย ขีดเส้นนะ อันนี้เป็นสูตรโครงสร้างของมันนะมหาง่ายแบบยืนนะ จับทีละหลัก จับกลับพร้อมนะเอา6เม็ดเดียวนะ6 1 6 2 6 3นะเอา6 1ก็1 6 2 6 6 2ก็2 6 6 3ก็3 6อ้าวจบ ทางนี้เอา5เม็ดเดียวนะ5 8 5 9 5 0 5 8ก็8 5นี่เห็นไหม5 9ก็9 5 5 0ก็0 5 สูตรนี้ได้กี่ตัวครับ62นะ เลขมันออกไปแล้วตัวนี้นะฮะ16กับ26นะครับผม16กับ05เรามาตามงวดต่อไปนะ16กรกฎาคม2566ที่จะถึงนี้ จะออกตัวไหนเอาเลขวิ่งกันก่อนนะครับผม6เดินไปเลย6 7 8 9นะมาแน่นะฮะ5บวก0 5บวก3นะ ได้เลขวิ่งที่8 9 0 1เนี่ยมาแน่นะอ้าวจับ หลักหน่วยมาทำเลขโครงสร้างนะฮะได้ตัวไหน อันนี้เป็นลูกศรนะฮะ เขียนลงมาเลยนะ เอาสีไหนเขียนสีน้ำเงิน หรือสีน้ำเงินนะ5 5 6 7 8 9 0ต่อไป1 2 3ฝั่งนี้ จะเขียนด้วยสีแดงนะให้มันตัดกันซะหน่อย1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 1 2เรามาดูเลขจะมานะเอาเลขวิ่งนะครับผม890นี่890ตัวนี้นะ ฝั่งนี้789นะ เอาเลข9กับเลข8ชนกันเราเอาเลยตรงนี้นะ9ไปที่ไหนฮะไป94ไป95ไป96ได้ตัวไหนครับ94 95 96 94เป็น49นะฮะ95เป็น59 96เป็น69ขีดเส้นนะเรามาดูหลัก8วงกลมหลัก8นะ8อยู่ตรงนี้นะตรงกันข้ามกันนะ8กับ9เป็นเลขวิ่งนะมาด้วยกัน ไม่8ก็ต้อง9เราวิ่งอ้าว สลับทางกันนะ8มาทางนี้81 82 83 81 82 83ได้ตัวไหนครับผม กลับด้วยนะ81ก็18 82ก็28 83ก็38เม็ดเดียวครับผม ได้12ชุดบนนะเม็ดเดียวบนล่างออกได้นะ49 69ซะ2หาง แล้วก็38แล้วก็เอา18หรือ28ดีนะ28นะ ในชุดนี้เราจะได้เลขกี่ชุดครับผม ได้4969 38กับ28บนล่างนะ16กค66ได้10 นาทีพอดีนะ แคปหน้าจอไว้นะเลขมหาง่ายแบบยืนนะครับผม อยู่ฝั่งนี้นะ9449 9559 9669 8118 8228 8338 12 ชุดนะครับผมกลับพร้อมถ้าไม่กลับมีแค่6ชุดนะตรงนี้นะ แต่ว่ามันชอบเข้าทางกลับนะฮะ49 59 69 18 28 38 FC บอกว่าสายแข็งดับไปแล้ว4นะ ใครดับได้ดับออกเลยนะ ใครเอาเลขวิ่งวงกลมมาวิ่งเอาก็เอาเลยนะงวดนี้วิ่งตัวไหน วิ่งเม็ดเดียวที่8วิ่ง8กับ9ครับผม วิ่งตัวรับ3กับ4นะมาเรียง เอาตัววิ่งก็แล้วกัน8กับ9มาตัว งวดนี้5กับ6มาตัวนะตัววิ่ง วันนี้8กับ9แคปหน้าจอไว้นะครับผม จะมาตามนี้ไหมเลขมหาง่าย แบบยืนนะทำง่ายนะ ไปแล้วครับผมอำลาพาจาก ไปแล้วไปแล้วไปแล้วขอบคุณทุกท่านนะครับที่คอมเมนต์แจ้งข่าวมา ชนกันหลายเจ้านะ8 9กับ8บางเจ้า9เม็ดเดียวบางเจ้า8เม็ดเดียว บางเจ้าก็6 3 8 3ตัวไปเลย <laughs> ไปแล้วไปแล้วไป